สวัสดีครับเอาผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้มาเยี่ยมมายามคุณแม่มัจฉาครับมาตามต่อแนวทางงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านของคุณแม่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปฟังแนวทางนำกันครับสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแม่มื้อนี้เฮ็ดหยังอยู่ครับแม่
กำลังสิเก็บดอกหญ้าสีเขาแล้ววังหันดอกหญ้าได้หลายดำๆมันไหม
อ๋อ ครับครับ
สีแล้วก็เก็บดอกหญ้า
ข้าวนี่แม่เฮ็ดเองบ่ครับ
จ้าของเจ้าของจ้าเอาหน้าละ
ข้าวนา อ๋อครับปีนี้เฮ็ดหลายบ่ครับแม่
เฮ็ดหลายอยู่ค่ะ
อ๋อปลูกหลายอยู่
จ้าลูกชายลูกชายมันเฮ็ดสองคน
อ๋อลูกชายซอยกันเฮ็ด
จ้าชายสองคนเพิ่นหยุดงานเพิ่นก็พากันไปวานบ้านนี่กับฝนตกลงมา
ครับ
ก็น้ำท่วมบ้านนี่ก็มันเกิดอยู่หรอกมันเกิดบ่ดี
ว่าน้ำมันท่วมโพด
จ้าฝนมันตกดีแฮง
ครับเอ่อเห็นมื้อวานนี่ผมผมไปไอ้บ้านฝั่งพุ่นนะแม่
อืม
ฝั่งทางใต้พุ่นน่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่งไปหว่านข้าวมามาเสร็จฝนตกลงมาเนาะ
อืม อืม
น้ำท่วมเบิดเสียหายเบิดเลยเพิ่นว่า
แม่นเสียหายเสียหาย แต่ว่าก็เสียหายบ่เบิดดอกแต่มันก็ได้เย็นมันบ่มันบ่เต็มที่
ครับครับ ครับต้องรอน้ำลงแหละเผื่อมันยังเหลือเหลืออยู่
จ้าเฮาต้องไปหว่านใหม่อืมต้องไปเฮ็ดใหม่ล่ะบัดนี้
ครับครับ
ไปเสริมใหม่อีก
ครับ
จ้า
แล้วแม่กินข้าวกินปลายังครับนี่
กินแล้วค่ะ
ได้ยังกินแม่
มื้อนี้ก็ป่นปลา <laughs> ป่นปลาป่นปลาคอเพราะว่าลูกชายไปเฮ็ดงานจับปลาคออันนำทางได้
ป่นปลา โอ้เนาะ ครับ
อันโลกลัวนั่นน่ะคือปลาคอตอนนั้นน่ะ
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้แม่
จ้าก็ใส่อันก็ต้มต้มแล้วมันก็ถุงใส่ถุงไปใส่บาตรบัดนี้
อืมแบ่งไปใส่บาตรนำ
ก็จ้าก็เอามาตำป่น
ครับ
ป่นนี่ก็ป่นบักเขือ
อืม
แซ่บว่าซั่นปลาคอใหญ่เนาะ <laughs>
<laughs> ครับครับไอ้แม่เว้ามานี่เห็นภาพเลยเนาะ
จ้าอีหลีมันตัวใหญ่เนาะ
ครับครับแต่
สองโลกว่า
เฮาก็ยังแบ่งไปทำบุญเนาะ
จ้าใส่บาตร
ครับเฮาก็ได้บุญนำ
อืม
ครับ
เป็นบุญนำปลามันตัวใหญ่
แม่ <laughs> แม่แล้วไอ้งวดนี้แม่ฝันแล้วเนาะ
จ้า
แม่ฝันได้จักมื้อแล้วครับ
ฝันเมื่อคืนนี่แหละค่ะ
เพิ่งฝันเนาะเอาแม่เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าฝันว่าจั่งใดแน่ครับแม่
จ้า ค่ะฝันว่าไปจักสิไปไสดอก สิไปไสดอกบานนี่ว่า เอ้าสิไปไสนอบานนี่ว่าเอ้าสิไปสิไปเมืองนอกว่าซั่นว่า
ครับ
เออยายว่าสิยายสิไปเมืองนอกจิเคยคิดว่าสิไปเมืองนอก
ครับ
บานนี้ยายก็มีเงินอยู่ห้าร้อย
ครับ
เงินห้าร้อยบาทก็ได้ไปไอ้ซื้อตั๋วตั๋วเครื่องบินน่ะนะ
ครับ
ตั๋วเครื่องบินน่ะสิไปเครื่องบินเหรอ บานนี้ก็ย่างไปย่างไปซื้อตั๋วแล้วก็ย่างไปย่างไปก็สิสิสิไปขึ้นเครื่องบินน่ะล่ะ
ครับ
บานนี้ก็หมู่ก็หลายหลายเครื่องบินนะหมู่นั่นคนน่ะนะคนหลายแห้งจะคนมาจากไสบ่ฮู้หลายแห้ง
อืม ครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่า อันมีมีผู้ชายคนหนึ่งอันผู้บ่าวนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นว่ายายยายขึ้นมายายเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
เออเออเออยายยายสิไปล่ะ อันยายก็ซื้อตั๋วแล้วล่ะห้าร้อยบาทยายว่าจังซี่
ครับ
มันว่าครับเพิ่นก็ว่าน้องอันผู้ชายผู้นั้นขึ้นมายายขึ้นมาว่าซั่น
ครับ
บัดนี้ยายก็สิขึ้นไปเครื่องบินเนาะบัดนี้ก็แนมแนมมองเทิงๆเครื่องบินน่ะนะ
ครับ
เออมองมองประตูเฮาสิขึ้นน่ะนะ
ครับครับ
เออแนมขึ้นไป แนมขึ้นไปก็เป็นเห็นเลขไหม
เห็นเลข
จ้ะ
ครับ
อัน สามเจ็ด
เห็นเลขสามเจ็ด
จ้ะเลขสามเจ็ดอยู่
ครับครับ สีหยังครับยาย
สีแดง
สีแดง
จ้ะ
ครับครับ
แดงอัน สองโต
อืม
สามเจ็ด
ครับครับ
บาทนี้ยายก็ขึ้นเครื่องบินขึ้นขึ้นไปนั่งเนาะขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่งบาทนี้
ครับ
ขึ้นนั่งไปมันก็เครื่องบินมันก็พาเหาะไปเนาะไป
ครับ
ไปละบาน ไปคนก็หลายหลายก็เว้าก็โซเซโซเซเลยเครื่องบินนั่นล่ะเว้ากันนะ
ครับ ครับ
มานี่เครื่องบินมันก็บ่ลงเด้ ก็ไปเล
อืม
ย ไป บานฮึคือบ่ลงเนาะเครื่องบินบานฮึสิไปเมืองนอกสิไปไหนเนาะ
ครับ
เครื่องบินมันบ่ลงนะเพิ่นก็เซินไปเซินมานะเพิ่นเซินไปเซินมา
ครับ
ฮึ ยายก็ ฮึ มันคือบ่ลงเนาะเครื่องบินเราสิไปไสเนาะบานว่าซั่นว่า
ครับ
ยายก็ตกใจเนาะก็ตื่นขึ้นมา
อืม
ตกใจนะก็เลยตื่น
ครับครับ
หูเมื่อขึ้นมาเลย ถ้าว่าเครื่องบินมันก็บ่ลง
เครื่องบินบ่ลงเลย
จ้าเครื่องบินบ่ลงก็ว่า
รอบนี้มันสิมาเลขสูงบ่
หรือสิเลขไอ้ เก้า สามเจ็ดบ่เนาะเพราะว่าอัน
อ๋อ มันสูง
มันสูงมันสูงเด้
แล้วก็บ่ลงนำ
จ้าบ่ลงน้ำลืมมันสิขึ้นข้างบนบ่เลขบนเนาะ
ครับแม่ก็เลยเอาเก้ามาใส่กับสามเจ็ด
จ้า เก้าสามเจ็ดเพราะว่าเห็นน่ะเด้สามเจ็ดมันบ่
อืม ครับครับ
บานน่ะเครื่องบินบ่ลงเฮาก็สิเอาเก่ามาใส่
ครับ
กับ อันห้าศูนย์ศูนย์ห้านั่นเพราะว่า
ห้าศูนย์
เพราะว่าอันเงินห้าร้อยยายไปซื้ออันตั๋วเด้
ครับแม่น
ซื้อตั๋วขึ้นเครื่องบินนั่นน่ะ
ครับ
เงินห้าร้อยแต่ว่ามีเงินห้าร้อยเท่านั้นล่ะ
อื
อืมยายก็เลยไปซื้อตั๋วเบิดเพราะว่าอยากไปเมืองนอกว่าซั่นความฝันนั่น
ม ครับ
เงินห้าร้อยไปซื้อตั๋วเบิดว่าซั่นว่า
ครับ
ฝันดีเด้นี่
ฝันดีอยู่เด้เนาะแม่
จ้าฝันดีอยู่ฝันดีอยู่จ้าฝันได้เลขเลย
ฝันได้เลขเลยเฮาก็แก้เฮาก็แก้ใส่หน่อยหนึ่งเนาะ
จ้า
ก็คือเฮาเอาเก่ามาใส่นำ
จ้า
ก็คือว่าในรอบนี้คุณแม่มัจฉาฝันว่าตะของนี่สิไปเมืองนอก
จ้า
มีเงินอยู่ห้าร้อยก็เลยกำไปกำไปซื้อตั๋ว
ตั๋วเครื่องบิน
ครับได้ตั๋วมามีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่า อ่าป้าเฮาขึ้นเครื่อง
จ้า
ก็เลยขึ้นเครื่องไปนำกัน
จ้า
ครับก่อนสิขึ้นเครื่องเนาะแม่แม่มองไปที่ประตูเครื่องบิน
จ้า
ในขณะที่ว่าเดินขึ้นไป
จ้าจ้า
พอเดินขึ้นไปปุ๊บมองขึ้นไปปุ๊บ เห็นตัวเลขสีแดงๆอยู่ตรงอ่าประตู
จ้า จ้าประตู
ครับก่อนสิเข้าไปในเครื่องบินเนาะ
จ้า
คนก็หลายแห้ง
จ้า
ครับตัวเลขที่เห็นก็คือสามเจ็ด
จ้า
อืมแต่คนอยู่ในเครื่องบินนี่ <coughs> แม่ฮู้จักบ่ในความฝัน
บ่บ่ฮู้จักบ่ฮู้จักกันเลย
บ่ฮู้จักแต่แต่หลายแม่นบ่แม่
จ้า แต่คนหลายแต่ไปแต่งโตมีทั้งงามๆ
ครับเว้ากัน อ๋อครับครับ
อืม
แม่ก็เข้าไปนั่งเครื่องบิน
จ้า
ครับแล้วเขาก็เครื่องบินก็ออกแค่นี้
จ้า
พอออกปุ๊บก็บินอยู่บนฟ้า
บินอืมบินบ่ลงอือ
บ่ลงจากเทื่อ จนตกใจตื่น
จ้า
อืมครับครับครับ
มือเอาเก่ามาใส่อะเนาะ
ครับแม่ก็เลยมีความเชื่อว่าน่าสิถ้าตีเป็นตัวเลขก็น่าสิว่าเป็น อ่า เลขบน
จ้ะเลขบน
เพราะว่ามันอยู่ในเครื่องบินแล้วก็บ่ลงจากเทื่อเนาะก็เลยเอาเก้ามาใส่กับตัวเลขที่เฮาเห็น
ข้างบนเลขอืม จ้ะแม่ จ้ะ
ก็คือเก้าสามเจ็ดหรือว่ากันหกไว้นำหกสามเจ็ดครับแล้วก็ตีตัวเลขที่ว่าตะของฝันว่ามีเงินอยู่ห้าร้อยไปซื้อบัตรเนาะแม่เนาะซื้อตั๋วเครื่องบิน
อืม จ้ะ
ตีอีกตัวหนึงก็คือห้าศูนย์
จ้ะหาศูนย์ศูนย์หาเสือเลย
ตัวเลข ครับ ตัวเลขก็มีซ้ำนี่เนาะ
จ้าแค่นั้นล่ะ
ครับ หรือว่าสิเกี่ยวกับอายุของแม่บ่แม่นั่งเครื่องบิน หรือว่าจังใดปีนี้แม่อายุเท่าไหร่ครับ
อ่าหกสิบสอง
อ๋อปีนี้แม่อายุหกสิบสองปีพศเกิด
จ้ะหกสิบสองปีศูนย์ห้า
เกิดพศ
มันเกิดขึ้นพศศูนย์ห้าคน
พศสองพัน
สองพันห้าศูนย์
สองพันห้าร้อยห้า
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าเออศูนย์ห้า
กับหก กับหกสิบเอ็ดอย่างหกสิบสอง
หกสิบสองนี่แหละหกสิบสองปีนี่แหละ
เต็มแล้ว
จ้ะ
อ๋อครับครับอืมแม่เกิดพศสองพันห้าร้อยห้า
ห้าร้อยห้าร้อยศูนย์ห้า
เออกระสุนหาแล้วเนี่ย
เออ
สองพันห้าร้อยห้า
เออสองบอก
ครับครับ
เออ
ถ้านับตามพศกับหกสิบเอ็ดหนึ่งได้แม่
ก็วันหกสิบสองบ่
ครับ ครับ
โอ้เออเออหกสิบเอ็ดหกสิบเอ็ด
หกหกสิบเอ็ดปีเพราะว่าปีนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
จ้ะ หกหก จ้ะ
ครับ
อืมอืมอืมเออหกสิบเอ็ดเท่านั้นบ่
ครับครับ
แต่หกสิบสองเออ
หกสิบเอ็ดปี
จ้ะหกสิบเอ็ดปีเนาะ
ครับหกสิบเอ็ดย่างหกสิบสองเนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะ
ครับหาเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นสิถามถึงอายุ
จ้ะ
<coughs> เพราะว่าเฮาเป็นคนขึ้นขึ้นเครื่องบินเนาะแค่ขึ้นเครื่องบินไป
จ้ะ เออ
ครับครับก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะครับสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของคุณแม่มัจฉาครับท่านผู้ชมครับตัวเลขที่คุณแม่เห็นบนเครื่องบินก็คือสามเจ็ดครับที่ประตูเครื่องบินครับคุณแม่เลยเอาเก้ามาใส่เป็นเก้าสามเจ็ดก็ให้ระวังเลขหกด้วยครับก็อาจจะเป็นหกสามเจ็ดก็ได้ครับแล้วก็มีห้าศูนย์ครับแล้วก็อายุของคุณแม่ก็คือสองพันห้าร้อยห้าครับอายุก็หกสิบเอ็ดย่างหกสิบสองปีครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอบคุณคุณแม่มัจฉามากๆครับแม่ขอบคุณครับ
จ้า จ้าสาธุ
ครับ
ค่ะ
ความฝันก็เป็นเพียงแนวทางเนาะแม่เนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับขอบคุณครับ
จ้า จ้าจ้าเนี่ยมาขายยายกินแล้วยายกิน